สวัสดีครับช่วงเช้าๆวันนี้นะครับผม ก็วันนี้ผมจะ นำเสนอนะครับ การสั่งกล้วยมาแล้วนะครับเป็นกล้วยหอมทองนะครับ สั่งกล้วยหอมทองมานะครับของมาถึงเมื่อวาน นะครับพอดีเมื่อวานผม กลับมาประมาณ 3 ทุ่มกว่าก็ไม่มีเวลา แกะดูก็เลยตอนเช้านี้มาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสั่งมา3หน่อนะครับก็อยู่ที่ราคา 90 บาทรวมเบ็ดเสร็จค่าขนส่งต่างๆก็ ประมาณ157 บาทครับผม157 บาทเอามาแกะดูกันเลยนะครับผม ซึ่งอยู่ในกล่องนี้นะครับ นี่ฮะได้มาแล้วครับ กล้วยหอมทองปทุม มันเน่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ปลูก ขึ้นหรือเปล่าปลูกเกิดหรือเปล่าไม่มีรากนะครับผมรากจะหมด แต่ว่ามันจะเน่าอย่างนี้เลย นะครับ สั่งจาก Shopee หรือว่า Lazada นะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเกิด จะปลูกเกิดหรือเปล่าครับผม อีกต้นหนึ่ง เกือบหมดนะครับ เน่านะครับผม นี่ฮะเน่า นะครับ จะลงดินเกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนี่ฮะ พี่ๆน้องๆดูนะครับผมสั่งของจาก Shopee Lazada บางร้านนะครับผม นะครับบางร้านนะครับเป็นเช่นนี้เลยนะครับ โอ้โหนะครับ มาอีกหน่อหนึ่งนะครับ นี่เป็นเช่นนี้เลยนะครับผม ครับ ต้องลองดูว่าจะเกิดหรือเปล่าครับผมนี่ฮะ ดำหมดแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นสีเทาๆนะครับเป็น มันจะเน่าครับคล้ายๆจะเน่าครับ ปลูกเกิดหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ ต้องลองดูนะครับไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับผม นะฮะ นี่ฮะตัวนี้เน่าแล้วนะครับผม เป็นอย่างนี้เป็นเช่นนี้เลยนะครับผม มันเขาอาจจะ นานนะครับอยู่นาน อาจจะอยู่นานทีนี้มัน มันไม่ได้รับ ยังไงอะครับ เขาอาจจะตัดมานานหลายวันนะครับแล้วก็ลงกล่อง พอลงกล่องมาน่าจะวันหนึ่งเพราะว่าที่ส่งมาน่าจะเป็นจังหวัดนครนายกนะครับก็ไม่ไกลนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะ ปลูกขึ้นหรือเปล่าครับผมก็ต้องลองดูนะครับ ลองดู3หน่อนะครับผมก็เบ็ดเสร็จแล้ว157 บาทนะครับสั่งทางออนไลน์ นะครับ157 บาทนี่ฮะเป็นเช่นนี้เลย หน่อเล็กนะครับหน่อไม่ใหญ่นะครับ หน่อประมาณนี้นะครับ หน่อไม่ใหญ่ครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยครับผมเนี่ย ครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะเน่านะครับผม ครับต้องลองดูครับผม ลองดูนะครับ ผมว่าจะปลูกลงดินสัก ต้นหนึ่งแล้วก็2ต้นก็จะ ลงในถุงดำนะครับ ต้นจะลงในถุงดำเพื่อเพาะไว้ก่อน นะครับแล้วก็ลงในดินสัก หน่อใหญ่นี้สักหน่อหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะตายเปล่าเน่าแล้วนะครับ ครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ฝากนะครับ คนที่ ขายของออนไลน์นะครับผมเวลาสั่งของไปนะครับ ตัดปุ๊บควรจะลงใน นี้ส่งให้ลูกค้าเลยจะดีกว่านะครับผมไม่ใช่ตัดเพื่อรอไว้ เวลาจะเอาหน่อมาเราก็ขุดหน่อ รอออเดอร์นะครับ รอออเดอร์เสร็จแล้วก็ พอรับออเดอร์มาก็ไปขุดเลยแล้วก็ใส่ แพ็คใส่กล่อง แพ็คใส่กล่องก็น่าจะใส่ อะไรให้มัน ไม่แน่ใจครับผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้นะครับในเรื่องกล้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูว่าสั่งของออนไลน์นะครับ สั่งของออนไลน์จะเป็นเช่นนี้นะครับ เป็นเช่นนี้เลยแต่ว่าต้นไม่ใหญ่ต้นเล็กนะครับผม ก็เป็นอย่างนี้ครับผมมันจะเน่านะครับ ไม่รู้จะปลูกเกิดไหมครับ นี่มันจะเน่าอย่างนี้ครับ เนี่ย ครับมาดูเลยครับมันจะเน่า มันจะเน่า ทางที่ดีถ้าอยากได้พันธุ์พืชต่างๆเราควรจะไปหาเองนะครับ แล้วก็ซื้อเองในสวนในไร่นะครับแบบสดๆจะดีกว่า ที่จะซื้อของออนไลน์แบบนี้ครับ ของออนไลน์ก็ซื้อได้เป็นบางประเภทนะครับผม ก็ควรจะเลือกซื้อ สินค้าที่บางประเภทที่ไม่เน่าไม่เสีย ง่ายนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูว่า ผมสั่งกล้วยมา3หน่อเงี้ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ว่าจะเกิดไหมปลูกไปก็ดู ต่อไปว่าผมจะปลูกนี่จะเกิดหรือเปล่าครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ วันนี้คลิปนี้ นะครับขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ